ฉันเองก็ควรเริ่มบ้างแล้ว เฟรม ฮะ เธอไปคนเดียวเหรอ แจ็คกี้นี่เอง การตั้งทีมระหว่างการลง dungeon ได้เปรียบก็จริง แต่การเก็บแต้มคนเดียวได้เยอะกว่า ขอโทษนะ ครั้งนี้ฉันจะไปคนเดียว เข้าใจแล้ว เธอไม่อยากแบ่งคะแนนให้เพื่อนร่วมทีมสิท่า ช่วยไม่ได้ ก็ประมาณนั้นแหละ นี่เธอประชดที่ฉันคิดไปเองเนี่ย ไว้ค่อยไปด้วยกันคราวหลังนะ คิดไปเองหรือเปล่านะ รู้สึกว่าเธอกำลังเลียนแบบฉันอยู่ อาจจะคิดไปเอง ชั่วโมงถัดมา ฟู่เหนื่อยจัง เมื่อไหร่การฝึกสอนจะจบสักที ฮะไม่ใช่แค่ monster แต่สภาพแวดล้อมก็โจมตี ตามคาดเลย สเตลล่าแม้จะเป็น dungeon ฝึกก็ประมาทไม่ได้ อย่างน้อยก็ได้มาตั้ง 18 คะแนน ถึงจะดูไม่แย่ แต่ถ้าเทียบกับไม้ชี้อันเดียวก็ได้แล้ว ฉันต้องรีบไปต่อความรู้สึกนี้ monster เหรอ ไม่สิ คน นักเรียนซ่อนกลิ่นอายได้กว้างขนาดนี้ได้ยังไงก็ไม่เป็นไร ฉันก็ซ่อนกลิ่นอายด้วย skill เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติได้เหมือนกัน เฟรมมีสิ่งพิเศษคือ การผูกมัด ทำลายล้าง การป้องกันและการรักษา การซุ่มโจมตีศัตรูดูเป็นความคิดที่เข้าท่ากว่า เอ๊ะ นั่นมันแบ็กยูซอน เขามาคนเดียวเหมือนกัน ฉันได้ยินว่ามีนักเรียนหลายคนพยายามดึงแบ็กยูซอนไปอยู่ด้วย แต่เขาปฏิเสธทั้งหมด ฉันไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ ไม้ชี้เหรอ เขาได้มาอันนึงแล้ว นี่แหละ โอกาสดีเลย ขอทดสอบชายคนนี้หน่อยละกัน
เวทกระสุนแสง
ระยะระหว่างเขากับฉันประมาณ 15 เมตร เขาไม่มีทางป้องกันจากระยะเท่านี้ได้แน่ กระสุนแสง
ฮะ
ฮะ ได้ไงอ่ะ เขาหลบคาถาระดับ2ในระยะนี้ได้ยังไง
ในขณะเดียวกัน
อะไรเนี่ย นายคิดจะฆ่ากันเลยหรือไงอ่ะจู่ๆใช้กระสุนแสงเฉยเลย ขอบคุณพระเจ้าที่โลกมานารั่วไหลของฉันเพิ่มเลเวล ไม่งั้นมีหวังเจ็บหนักแน่ ฉันเหลือ blink อีก2ครั้ง ถ้าฉันใช้พื้นที่เป็นประโยชน์ ฉันก็อาจจะพอเอาคะแนนจากเธอได้ แต่ถ้าเลี่ยงก็เป็นความคิดที่ดีเหมือนกัน เป้าหมายของฉันคือที่5จะได้ไม่ต้องมาเสี่ยงอะไรมาก
ลากอีเทลิก
รางวัลสำหรับคนที่ได้ที่5คือลากอีเทลิก ซึ่งช่วยเพิ่มพลังชีวิตและพละกำลังจำนวนหนึ่ง ยังไง top 4พวกตัวละครหลักจะได้ไป เป็นแบบนี้ฉันต้องหาไม้ชี้เพิ่มอีก3แท่ง ดูซิใครมา นั่นมันแบ็กยูซอนจากห้องเอสไม่ใช่เหรอ เขาคือ